อ่ะโอเคครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน arenaofvalor นะ โอเคสำหรับวันนี้วันที่ 15 กรกฎาคมนะฮะกิจกรรมใหม่ๆ วันนี้มีกิจกรรมน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงกิจกรรมนะเรามาพูดถึง ไอ้ที่น่าสนใจกว่ากิจกรรมหน่อยก่อนนะฮะช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะฮะโปรโมชั่นของ skin นะฮะ skin ลิงแล้วก็ยอนนะ skin วูคองนะที่เป็น ultimate ตัวนี้นะ แล้วก็ skin ยอนที่เป็น ultimate นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูในร้านค้าดีกว่านะ ตัวนี้ นี่นะฮะ สอง skin นี้ตอนนี้ถูกนำมาลดราคาอยู่นะครับ เหลือแค่199คูปองนะ ผมบอกตรงนั้นนี่โคตรคุ้มเลย โดยเฉพาะ skin ลิงเนี่ย จากปกติอะราคา skin ultimate มัน900กว่า ตอนนี้เหลือ199คือถ้าใครอยากจะซื้อก็รีบซื้อตอนนี้เลยนะ ผมบอกตรงค่อนข้างจะคุ้มนะฮะสำหรับ2 skin นี้นะ โดยที่การลดราคานี้จะอยู่กันถึงแค่วันที่ 17 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ ดังนั้นใครจะซื้อก็รีบซื้อเลยนะครับ มีเวลาลดอยู่แค่ 3 วันเองนะครับนะ อ่ะ จบจาก skin นะฮะ มาดูกิจกรรมใหม่กัน กิจกรรมใหม่ของ ROV Thailand นะฮะ ก็จะเป็นกิจกรรม อ่ะ เทศกาลดนตรีทะลุมิติ อันนี้รู้กันอยู่แล้ว ผมเคยอธิบายไปแล้วไอ้ก่อนหน้านี้คือเทศกาลดนตรีทะลุมิตินี่นะ แต่นี่ครับตี้ลำโพงแตกแจก skin ฟรีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ได้ skin ฟรีๆเลยนะ ผมบอกตรงๆนะ ก็คือแค่กดเข้าร่วมกิจกรรมนะ แล้วก็ประมาณว่า ทำกิจกรรมให้ครบนะฮะ ก็จะได้ skin ฟรีเลยอ่ะ เข้าไปดูนะฮะ เข้าไปดูกันในหน้ากิจกรรมกัน อ่ะ พอเริ่มมาเนี่ยเขาจะให้เราเลือกรางวัล1อันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin หลายๆอย่างนะครับ ก็จะมีพวก skin ระดับ legend skin ระดับ ultimate ด้วย อย่างเช่นเนี่ย skin มาลอตเนี่ยก็จะเป็นระดับ ultimate นะ ประมาณนั้น หรือ skin กิกซี่อย่างเงี้ย หรือ skin ไวโอเลตอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นระดับ ultimate นะฮะ ซึ่ง เนี่ยเราก็สามารถกดเลือก skin หนึ่งใน skin เนี่ยที่เราอยากจะได้นะคิวเลนก็ได้มาลอตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราจะเลือก skin อะไรเนาะ โดยที่ผมจะเลือก ผมเลือกไวโอเลตแล้วกันผมเลือกไวโอเลตไป นะฮะ ก็จะเป็น skin นี้นะ โอเค แล้วเขาก็จะให้เราเปิดกล่องนะครับ เปิดได้วันละ1ครั้งนะ ไอ้กล่องเนี้ยถ้าเปิดแล้วก็จะได้ แต้มคลื่นเสียงด้วยนะฮะ เนี่ยแต้มเสียงอะไรเงี้ย สะสมแต้มเสียงไปเรื่อยๆนะ จนครบ เต็มหลอด ถึง700นี่ฮะ ก็จะได้ skin legend แล้ว เนาะ ง่ายๆเลย แค่นี้เอง นะฮะ แต่ระหว่างทางเนี่ย สามารถกดร้องเดี่ยว ร้องเพลงเดี่ยว แล้วก็ร้องเพลงกับเพื่อนได้อะไรประมาณนี้เนาะ เห็นว่าร้องก็ได้ขึ้นเสียงด้วยระหว่างทางนะ ไอการเปิดกล่องเมื่อกี้เนี่ยมีโอกาสได้ skin เลยด้วยนะ คือผมมี ID หนึ่งที่เปิดแล้วได้ skin ของทอนซึ่งเป็น skin ระดับไอเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู ระดับอะไรวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ช่วยร้องนี่เราก็จะใส่โค้ดของเพื่อนนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็จะสามารถไปช่วยร้องให้กับเพื่อนได้นะ มันก็จะไปอยู่ในรายชื่อ list ของเพื่อนนะ จับคู่ร้องเนี่ยแล้วก็เอาโค้ดเราแชร์ให้เพื่อนนะครับ ก็เหมือนกันนะ เพื่อนก็จะช่วยเราร้องแล้วเราก็จะ มีสิทธิ์ในการที่จะกดเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมให้ดู skin มันมี ID หนึ่งที่ผมได้ skin ของทอนมา คือได้จากการกดกล่องเลยอะ่ะ ตกแต่ง skin นี้ นี่นี่นี่ skin นี้ เออไม่ใช่ นี่ของลาวิลนี่ ของทอนดิ มั่วมั่วมั่ว ทอนอยู่ไหน เลือก carry แล้วกัน นี่ skin นี้ skin ระดับ legend นะฮะ ก็คือสามารถกดแล้วเจอแบบนี้ได้เลยนะ เจอ skin ได้เลย ถ้าเจอ skin ได้เลยเนี่ย เราก็จะสามารถเลือก skin ตัวที่เรากดได้เป็นของรางวัลได้นะ แต่ว่า เนื่องจากกิจกรรมอ่ะมันเราเลือกของรางวัลสูงสุดเป็น skin ระดับ ultimate อะนะ เราเลือกพวก ultimate ไปเนี่ย ถ้าเรากดรับ skin ที่เราเปิดเจอได้แบบฟลุกๆจากกล่องเนี่ยนะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะไอ้ skin ที่เราเปิดได้มันจะมากองอยู่ตรงนี้ทั้งหมด แต่มันเลือกรางวัลได้แค่รางวัลเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรีบนะ ไม่ใช่ว่าเออไปครบ 400 แต้มได้ legend แล้วอย่างเงี้ย แล้ว ก็กดรับ skin legend ไปเลย หรือไปกดรับ skin heroic ไปเลยเนี่ย คุณก็จะได้แค่รางวัลเดียวเลยนะ คือจะไม่ได้รางวัลอื่นแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าว่างทำกิจกรรมให้ครบเต็มหลอด 700 นะครับ แล้วกดรับ skin ที่ตัวเองเลือกในตอนต้นนะ แบบนั้นจะคุ้มที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ทันเนี่ย ถ้าเกิดระหว่างทางเปิดกล่องได้ skin มาหรือ ดันเปิด มาถึงขั้นแค่ heroic หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไม่ทันก็รับไปนะฮะประมาณนั้นนะอันนี้เป็นกิจกรรม skin ฟรีนะ ที่ทางเซิร์ฟไทยเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนี้เองคือเมื่อคืนตอนหลังเที่ยงคืนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมมองว่ากิจกรรมนี้เนี่ย ทำไปเถอะมันเป็น skin ฟรีอะนะแต่ว่าอยากจะบอก อยากจะเตือนสักหน่อยว่าถ้าเกิดคุณมีเวลาทำกิจกรรมอ่ะคุณเก็บให้ครบ 700 แต้มนะแล้วคุณก็ใจนี่คุณก็รับ skin ที่คุณเลือกไว้ตั้งแต่แรกดีกว่า เพราะว่าแบบนั้นมันจะคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดไอ้นี่ แต่ถ้าเกิดแบบ อ๋อมันไม่ใช่700 แต้มนี่หว่า1,400 แต้มโอเค1,400 แต้มนะครับไม่ใช่700 แต้มพูดผิดแก้นิดนึง ระดับที่จะรับ skin ได้คือตรงนี้นะ ก็คือต้องเก็บถึง 1,400 แต้มนะ ถ้ามีเวลาน่ะ มีเพื่อนช่วยแชร์ มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีโอกาสเก็บได้เร็วขึ้นนะ ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเก็บจนถึง 1,400 แต้มได้ ก็เก็บครับ รับ skin ไอ้นี่ไป แต่ถ้าเกิดเก็บไม่ได้เนี่ย ได้แค่ไหนก็แค่นั้น คือได้ heroic เอา heroic ได้ legend เอา legend legend มี2 skin heroic มี2 skin นะ แต่รับได้แค่ skin เดียวนะ ผมบอกตรงๆ คือไม่ว่าคุณจะได้อะไรระหว่างทางเนี่ย คุณรับได้แค่ skin เดียว นะครับ รับได้แค่ skin เดียวนะ ดังนั้นอย่าไปนี่ อย่าไปกดรับก่อนนะ กิจกรรมมีเวลา1เดือนนะมีเวลาเยอะมากอะตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมถึง14สิงหาคมนะ นานมากอะจริงๆ นี่นะพอคุณในนี่ ทำผ่านแล้วสมมติได้100เนี่ยผ่านได้ skin heroic แล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในกระเป๋าเพลงคืออยู่ตรงนี้นะ คือทุกๆ skin ที่ได้มามันจะไปอยู่ในนี้หมดเลยแต่เลือกรับได้แค่ skin เดียวอย่าลืมนะว่าเลือกรับได้แค่ skin เดียวมีเวลา ให้ทำไปจนถึงตัวที่เราเลือกเอาไว้อะนะเพื่อที่จะเอารับ skin ที่ดีที่สุดที่เราอยากได้ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าไม่มีเวลาได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอ่ะสรุปแค่นี้เลย แค่นี้เลยชัดๆเลยเอาแค่นี้แหละ ประมาณนี้เนาะ นอกนั้นก็จะมี เทศกาลดนตรีทะลุมิติอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะก็คือเดี๋ยวเราก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะมี skin บัสแจกฟรีให้นะครับก็เก็บคลื่นเสียงไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับ กิจกรรมของ ROV วันนี้เนี่ยผมสรุปไว้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะไอ้ที่น่าสนใจอ่ะซื้อก็ส่วนซื้อไปซื้อ skin ยอนกับ skin ลิงกันนะครับเพราะว่ามันลดราคาเยอะนะส่วนกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับ วันนี้นะก็จะเป็นกิจกรรม แจก skin ฟรีนะสำหรับผู้โชคดีรับ skin ฟรีอันเนี้ยที่เป็นตี้ลำโพงแตกแจก skin ฟรีเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากมีเวลาทำก็ทำนะยิ่งคุณเอาโค้ดไปแชร์ให้เพื่อนเยอะเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้รับจับคู่ร้องอ่ะได้เยอะขึ้นนะประมาณนี้ดังนั้นยิ่งแชร์ไปได้เยอะก็จะแบบว่าเสร็จได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านครับ